สวัสดีครับ อยู่กับผมดิน รายการทีวีในวันนี้เราจะมาจัด tier list killer ใน Doom by Fate กัน ซึ่งจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าอ๋อแล้วก็ tier list ในวันนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะ มาต่อกันกับ killer ตัวแรกเลยดีกว่าอย่าง CoolKid โดย CoolKid นั้นเขาจะมีอยู่ประมาณ 4 skill ซึ่งมาดู skill ตีธรรมดาของเขากันเลยดีกว่า skill แรก M1 CoolKid นั้นจะฟันดาบไปข้างหน้าและสร้างความเสียหายต่อ Survivor 25 damage skill ที่ 2 CoolKid จะทำการเสกดาบ2เล่มและปาไปข้างหน้า ซึ่งสร้างความเสียหายทีละ 15 damage และทำการไฮไลท์ผู้เล่นคนนั้น skill ที่ 3 CoolKid จะง้างดาบแล้วพุ่งไปข้างหน้านิดหนึ่งและสร้างความเสียหาย 10 damage และทำให้ผู้เล่นคนนั้นนั้นติด slow ประมาณแป๊บหนึ่ง skill ที่ 3 CoolKid จะทำการกด Cool GUI แล้วเตรียมชาร์จหมัดแล้วต่อยไปที่ Survi และสร้างความเสียหายให้ Survi 45 damage skill สุดท้าย CoolKid จะทำการกด Cool GUI แล้วเห็นผู้เล่นคนที่ใกล้ที่สุด และทำการ boost speed ตัวเองเป็นเวลา 3 วิ ซึ่งผมคิดว่า CoolKid เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าจะเก่งเกือบที่สุดใน Doom by Fate แล้วแหละ ซึ่ง skill ทุกอย่างของ CoolKid นั้นมันครบเครื่องไปหมดเลย ทั้งมี skill พุ่ง skill ระยะไกล skill หาคน ซึ่งคุณสามารถโดน CoolKid ใน Doom by Fate เนี่ย combo one shot แล้วคุณแบบหายไปได้เลยอ่ะแบบเจนจากเลือด 90 แบบเหลือ0อ่ะ Soldier จากเลือด 115 เหลือ 5 มันโคตรโกงเลย เพราะฉะนั้นอ่ะ CoolKid ผมให้เลย tier S ครับผม เรามาต่อกันกับตัวที่ 2 กันเลยดีกว่าอย่าง Jeff the Killer โดย Jeff the Killer นั้นจะมี3 skill กับอีก1 passive โดยมาดู passive ของ Jeff the Killer กันเลยดีกว่า Jeff the Killer นั้นจะมี passive ซึ่ง passive นี้เนี่ยจะทำงานเมื่อต่อเมื่อคุณนั่งย่อแล้วเมื่อคุณย่อเนี่ยคุณจะมีหลอดขึ้นมาเหมือน 2011 ใน Outcome Memory นั่นแหละเมื่อหลอดนี้เต็มคุณสามารถใช้ Rage Mode ของเจฟได้ มาดู M1 ของเขากันเลยดีกว่า M1 ของเขาเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 25 damage เมื่อแทงข้างหน้า และสร้างความเสียหาย 30 damage เมื่อ backstab มาดู skill แรกกันเลยดีกว่า skill แรกเจฟจะทำการนั่งย่อแล้วปิด chest theme ของเขาและทำให้เขาโปร่งใสและทำให้ Survivor นั้นไม่สามารถมองเห็นตัวเขาได้ แล้วเมื่อเขาย่อเนี่ยเขาจะได้รับหลอดมาแล้วเมื่อหลอดนั้นเต็มเขาสามารถใช้ Rage Mode ได้ skill ที่ 2 เจฟจะทำการจับ Survivor แล้วเอามีดมาแทงด้านหน้ารัวๆแล้วสร้างความเสียหาย skill นี้ก็มี backstab และ front stab เหมือนกัน skill ที่ 3 เจฟจะทำการชาร์จและพุ่งไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็วและสร้างความเสียหาย 15-19 damage skill ที่ 4 Rage Mode เมื่อเจฟใช้ skill นี้เนี่ยเจฟจะทำการหยุดวิ่งสักครู่หนึ่งและเพิ่มความเร็วของเขาและสร้างความเสียหายแรงขึ้น เมื่อ Rage Mode นี้หมดเนี่ยเจฟจะทำการติดแอนิเมชันนิดหน่อยและสามารถทำ skill และกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ในทันที ผมคิดว่าเนี่ยเจฟนั้นเป็นตัวละครที่โกงมากๆเลยนะ คือคุณเล่น Doom by Fate แล้วคุณเข้าไปในเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยคุณจะเห็นอะเซิร์ฟนั้นอะแม่งใช้แต่เจฟเว้ยซึ่งแบบเกมเนี่ยไม่ควรเปลี่ยนชื่อเว้ยเจฟ by Fate <laughs> อย่างผมจะให้เลยครับเจฟ tier S ครับ ถึงแม้จะมีข้อบกพร่องบางจุดแต่มัน OP เกินไปนะเอาจริงอะแบบมี Rage Mode แล้ว Rage Mode แม่งแบบใช้ได้เรื่อยๆอะมันน่าจะจำกัดต่อหนึ่งตานะผมว่าเรามาต่อกันกับ killer ตัวต่อไปอย่าง John Doe John Doe นั้นจะมีอยู่ประมาณ 3 skill กับอีก1 passive โดย passive ของ John Doe เนี่ย John Doe นั้นจะไม่สามารถโดน stun ได้ แต่จะได้ slowness มาแทน M1 ของ John Doe นั้นจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ 30 damage skill แรก John Doe จะเสกหนามไปข้างหน้าซึ่งหนามของเขานั้นจะมีสร้างความเสียหาย 15 damage skill ที่ 2 John Doe จะทำการง้างและจับ Survivor ที่อยู่ข้างหน้าและโยนไปและสร้างความเสียหาย 28 damage skill ที่ 3 John Doe จะทำการพุ่งไปข้างหน้าและสร้างความเสียหายเป็นระยะ ซึ่งสร้างความเสียหายสูงสุดเนี่ย 35 damage ผมคิดว่า John Doe อ่ะเป็นตัวละครที่เก่งนะ แต่ข้อเสียตัวใหญ่ๆของมันเลยเนี่ย ซึ่งมันตาบอดครับ มันไม่มี skill หาคน ซึ่งทำให้เบคอน Jane Doe เนี่ยสามารถหลบหนีจากเขาได้ ซึ่งเบคอนและ Jane Doe เนี่ยมี skill นั่นเอง ซึ่งทำให้ John Doe นะเสียเปรียบในด้านนี้นั่นเอง ซึ่ง Brawler กับ Soldier ก็เสียเปรียบเหมือนกัน แต่ Brawler กับ Soldier นั้นสามารถโดน John Doe แก้ทางได้อย่างหนึ่งก็คือ skill ผลักและ skill จับของ John Doe ซึ่ง skill จับของ John Doe นั้นมาทะลุบล็อกของ Soldier นั่นเองทำให้ Soldier นั้นไม่สามารถบล็อกได้ ซึ่งผมเนี่ยเห็นข้อเสียและข้อดีของมันเนี่ยผมก็เลยให้มันอยู่ที่ tier A ครับผม น่าจะเป็น tier ที่ดีสำหรับมันแล้วแหละ เรามาต่อกันกับตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่าอย่าง Captain Rampage ซึ่ง Captain Rampage เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3 skill กับอีก1 passive ซึ่ง passive แรกของเขาเนี่ยเขาจะมีกระสุนติดตัวประมาณ 6 นัด ซึ่งการใช้แต่ละ skill ของ Captain Rampage เนี่ยจะเสียกระสุนเหล่านี้ไป ซึ่งกระสุนจำกัดเพียงแค่ 6 นัดเท่านั้นดู M1 ของเขาเลยดีกว่า slash Captain Rampage นั้นจะโจมตีไปข้างหน้าและสามารถโจมตีได้ 2 รอบ ซึ่งสร้างความเสียหายประมาณ 30 damage ที่ 1 Captain Rampage จะง้างดาบไปข้างหน้า ซึ่งพุ่งไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็ว ซึ่งสามารถพุ่งรอบที่ 2 ได้ ซึ่งพุ่งรอบแรกนั้นจะเสียกระสุนเพียงแค่ 1 นัด ส่วนพุ่งรอบที่ 2 จะเสียกระสุน 2 นัดที่ 2 Captain Rampage จะทำการพุ่งและง้างดาบไปข้างหน้า ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง และทำการเสียกระสุน 3 นัดคิวที่3แรมเพจจะทำการ reload กระสุน ซึ่งทำให้กระสุนของเขานั้นกลับมาเต็ม 6 นัดเหมือนเดิม และทำการ highlight survivor เป็นเวลาแป๊บหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่า Captain Rampage เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นยากพอสมควรเลยต้องพึ่งฝีมือกับการใช้กระสุนมากๆ แบบเวลาคุณแลกอยู่แล้วแบบจะใช้ skill แล้วซึ่งกระสุนหมดเนี่ยคุณจะทำการต้อง reload ซึ่งมันแพ้ทางพวกจุกเก่งๆ ซึ่งเขาจะใช้เวลาที่คุณ reload นั่นแหละทำการ re stamina กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือใช้เวลานั้นในการที่แบบคุณเล่นเบคอนแล้วเขา reload ปุ๊บคุณกด heal อะไรประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งผมเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยผมจะให้ Captain Rampage นั้นอยู่ที่ประมาณ tier B ครับผมซึ่งต้องฝึกอีกนิดหน่อยก็น่าจะเก่งแล้วแหละ
ซึ่งก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิป tier list ในวันนี้ ซึ่งข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็โปรดติดตามชมต่อไปนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยล่ะให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอบคุณครับ